โอเคครับวันนี้เราจะพามาให้ดูอะไรครับน้องเว็บ
คาบูเน่า
คาบูเลย
เน่า
คาบูเน่าขนาดไหนทุกคนดูข้างในเป็นอะไรนะเว็บ
ฮะ
ข้างในนี่ข้างในในคาบูมันคืออะไร
ขี้เกลือพี่
ที่เกลือได้เสียวขาวนี่มา อ๋อน้องเว็บกำลังทำอยู่
ดึงไม่ออก
มาเดี๋ยวพี่ดึงให้ เฮ้ยมาแล้วว่ะมาว่ะวันนี้เดี๋ยวน้องเวฟคือ ตอนแรกผมว่าจะไม่ทำแต่น้องเวฟมันอะไรนะเซียน
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าทนไม่ไหวเลยเห็นแบบ เห็นพี่แบบเขาเรียกอะไรนะ
ลำ
รำเกินนะ พี่ว่ามีวิธีเดียวนะเว็บ
ลำข้าว
ซื้อใหม่
อืมใช่ง่ายสุด
เดี๋ยวขั้นแรกนะ เดี๋ยวผมจะบอกสูตรวิธีถ้าคาบูใครที่เป็นแบบนี้นะสภาพนี้นะ
ซื้อใหม่
มีสองวิธีวิธีแรกคือต้ม ถ้าต้มไม่หายซื้อใหม่ แต่เดี๋ยวเราต้มก่อน ขั้นแรก ต้องยืมหม้อน้องสิแหละเอาสิยืมหม้อต้มคาบูนะ
หนักเลย
<laughs> จริงมันต้องต้ม ถอดนี้ก่อนถอดตัวไดอะเฟรมมาก่อน
เดี๋ยวดิถอดทีตัวดิ
ถอดอะไรก่อนนะ
ต้องถอดนี้ก่อนอันนี้ไม่ต้องถอดถอดอันนี้ทีเดียวจบเลย
อ๋อถอดไอตัวไอ คันเร่งลูกเร่งไฟฟ้าเลยนะคาบูไฟฟ้าใช่ไหม เดี๋ยวน้องวันนี้น้องเวฟยศกรจะจัดการให้เราทั้งหมดเลย ตัวที่พี่นั่งเฉยๆใช่ไหม
อืม
นั่งเฉยๆแล้วดู
อันนี้ไกรวิทย์ล้างกองนะนี่ให้ดูไกรวิทย์ล้างกองนี่ แล้ววันนี้ได้ขึ้นเครื่องไหมเนี่ยเวฟตกลง
ขึ้น
ไม่ได้หรอก
ได้
เพราะว่าพี่
มีไหมครับ
เอาไม่เอาอะไรล่ะ
พี่ว่าไม่ได้ขึ้นหรอกเพราะท่อก็ไม่มีไง
อืม
โอ้ครับโอ้
ท่อไม่มีไงเดี๋ยวมาดูตัวอ้าวไม่ใช่อันนี้ตัวไอ้นี่ดีกว่าไฟฟ้านี่หว่า
ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ไอ้ตัวนี้นะ
อืม
จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ผลไม่มี มีแหละมีนิดนึงสำหรับรถเดินๆแต่ถ้ารถแต่งแล้วไม่มีโอเค ทิ้งไป แต่ไอ้ตัวเนี้ยใช้ถ้ารถแต่งหรือว่ารถไม่แต่งเนี่ยไอ้ตัวไดอะแฟรมตรงเนี้ย เนี่ยใช้ เรือมาเลยครับ
เราก็ดึงไม่ออกครับ
เอาปลายเอาด้ามมันเคาะ
ฮะ
เอาด้ามมันแล้วก็ทุบๆ
ทุบไปแล้ว เพื่อ
ทุบไปก่อนดิ เอ้ยตรงนี้
นี่อยู่นี่
ก็จะมี ตัวสปริงนะครับผมแล้วก็จะเป็นลูกยางนี่ส่วนใหญ่ถ้ารถสะดุดเนี่ยลูกยางตรงนี้เนี่ยจะเสื่อม ซึ่งตอนนี้มันก็เสื่อมไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ น้ำมันเครื่องติดมือกูด้วยโอเค เฮ้ยติดมือผมด้วย
ติดมือกูด้วย
เอาออกมานะเว้ยเอามา
เทสดูไง
ยังเด้งไหม
บาย
ไปเกิดแล้ว
ซื้อไหม คนนี่แหละจะไปเกิดแล้ว
เอาล่ะ ซื้อคาบูใหม่ไหมจบไหม
ไม่ต้องซื้อลองก่อน
นี่เป็นไงเพราะว่าเราคือขับเวฟอะไรนะ สโลแกนขับเวฟ
เก็บตังค์
ขับเวฟ save ตังค์แต่ก็อะไรนะที่ออมสินพูดไว้นะ แต่ไม่ได้ save เธอโอ้ ไอ้เหี้ย ออมสินก็คำคมเกินถอดออกก็เลยถอดออก
ถอดอะไรออกละ
ตั้งตัวไอ้ตัวตั้งเดินเบา
ไม่ต้องถอดก็ได้นี่
ถอดเลยถอดเลย ถอดเลยเพราะว่าพี่มีของใหม่มา โอเค แล้วถามหน่อยเราไม่มีถาดรองจะล้างคาบูยังไง
หืม
เราจะล้างคาบูยังไง
ห้องน้ำไง ซื้อเอาน้ำมันไป
อ๋อใช้น้ำมันเลย ก็เดี๋ยวตัดภาพมาตอนที่รื้อเสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเราเป็นคนจีนเราต้องรื้อนะทุกคนรื้อโอเค
มีอะไรเหมือนกัน